ตัวไปก่อนแล้วทำหนังสือแจ้งโรงเรียนภายหลัง 3ให้ไปรายงานตัวกับสถานศึกษา เจอที่น้ำหนาว 10 โมงเช้านั่งกอดกันให้กลับไปโรงเรียน อาจารย์คิดว่าเขาจะกลับไหม ไม่กลับ แล้วทำไงอ่ะ น้ำหนาวมันมีโรงเรียนอะไรถ้าพูดถึงเนี่ยโรงเรียนน้ำหนาววิทยาคม ประมาณนี้นะครับกลับไหม 10 โมงเช้าหนีโรงเรียนไปนั่ง กอดกันอยู่ที่น้ำตก เจอ 10 โมงเช้า ต้องกลับ นะครับเราต้องมีมาตรการหนึ่งว่าจากน้ำตกไปที่โรงเรียนเนี่ยกี่กิโล 20ครับอาจารย์ใช้เวลาเดินทางกี่นาที 30 นาทีครับ ไปรถอะไรรถประจำทางครับ ครูให้เวลาเธอชั่วโมงหนึ่งเลย นะครับให้เวลาชั่วโมงหนึ่งนะแล้วกลับไปจะไปรายงานตัวกับอาจารย์อะไร ระหว่างผอ.รองผอ.ฝ่ายปกครองครูประจำชั้น ที่นักเรียนจะเลือกก็คืออะไรครูประจำชั้น คิดเหมือนกันนะครับไปผอ.ได้ไงกลัวตายหาใช่ไหม ครูประจำชั้น นะครับ เพราะเราอยู่ในพื้นที่เรารู้จักอยู่แล้วใช่ไหม เพื่อนเราสอนอยู่ที่นั่นใช่ไหม ฝ่ายปกครองก็รู้จักนะผอ.คนนั้นคนนี้ใช่ไหมตายแล้วพนักงานเจ้าที่ทำไมรู้จักครูเราข้างโรงเรียนเนี่ย ให้เวลา1 ชั่วโมงอาจารย์คิดว่ากลับไหม ฮะ กลับไหมอาจารย์ ถ้าไม่กลับพรุ่งนี้เชิญผู้ปกครองเจอกันที่โรงเรียน เดี๋ยว1 ชั่วโมงครูจะโทรไปที่ โรงเรียนและจะถามไปที่อาจารย์ประจำชั้นอาจารย์คิดว่ากลับไหม ไม่กลับก็ฉลาดแล้ววะ <laughs> กลับหมดนะครับเพราะพรุ่งนี้ถ้าไม่กลับก็เช็คได้นะพสดรู้จักทั้งโรงเรียนไม่กลับได้ไงก็ตรวจสอบได้ใช่ไหม อ้าว